ครับขอกลับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับวันนี้โอปอพารวยก็จะพาพี่น้อง มาสัมภาษณ์แนวทางของพ่อชัยหมอผีเขมรนะครับอันนี้มาแบบด่วนๆสายด่วนเลยนะครับ เอฟ ซี ครับเพราะว่าพ่อชัยได้มาแล้วนะครับแนวทางนะครับสองหางครับ เอฟ ซี บนล่างนะครับครับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องโอปอพารวยด้วยนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม พ่อชัยเพิ่งไปเอามาเมื่อคืนนะครับ เอฟ ซี ก็ได้โทรหาทางแอดมินด่วนเลยนะครับว่าได้แล้วจะได้ให้ เอฟ ซี รีบไปหยิบฉวยลอตเตอรี่ไว้นะครับเนาะสนับสนุนรัฐบาลก่อนที่มันจะหมดก่อนนะครับ เอฟ ซี โอเคครับเดี๋ยวเราจะต่อสายคุยกับหมอผีเขมรนะครับว่าแนวทางจะเป็นแบบไหนนะครับเนาะครับเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กันครับผม
ต่อสายพ่อชัยเนาะค่ะ
มันเป็นยังไงอีก
ฮัลโหล อันพ่อชัยบ่ค่ะ
เออ
ค่ะอันนี้เบิกทรัพย์แล้วก็โอปอแล้วก็หน้าขี้จะ ขออนุญาตโทรสัมภาษณ์เนาะค่ะหูยินแม่บีว่าพ่อชัย ไปเอาเลขมานะคะ พ่อไปเอามาแล้วบ่ค่ะ
เอาเมื่อคืนนี่ดิ
โอ้ ไปไปเสี่ยงมาหลายรอบแล้วบ่ค่ะพ่อ
ตัวนี้เฮ็ดนาหิงนี่ คือบ่ต้องเสี่ยงเลยนะแบบว่าโอเค ตัวใดคือตัวนั้น
อืม
เฮ็ดอยู่หน้าหิงเลย
หน้าหิ้งพระอยู่บ้านบ่ค่ะ
แม่น
ได้แคนแคนเลย
ได้สองสองห้ากับสองศูนย์
สองสองห้ากับสองศูนย์
แม่น
เอ้าคือตรงทะเบียนรถเบิกทรัพย์แถวบัดนี้
ได้
สอง
ได้ละ
สองห้าแล้วก็สองศูนย์
แม่น
อ่าสองศูนย์ได้ดึงลอตเตอรี่ไว้บ่ฮึ นาคี
ห้ากับสองศูนย์
ค่ะ ตรงกับทะเบียนรถ เลยพ่ออันทะเบียนรถศูนย์เอ้ยเจ็ดสองศูนย์
อืม
ตรงกันคักเลย พ่อมักตัวใดเป็นพิเศษ ฟันตัวใดเป็นพิเศษบ่
ส่วน มันเป็นบนหลังบนเหรอ มักศูนย์สองสองศูนย์ครับสองห้าห้าสองนี่ละ
สองศูนย์ศูนย์สองกับสองห้าเนาะห้าสอง พ่อซองหลายเทื่อแล้วบ่คะนี่
บ่ได้ซองเฮ็ดเมื่อคืนเฮ็ดแล้วคือแล้วเฮ็ดหิ้งพานี่บ่มีการสอบซองสอบแนมเฮ็ดทีเดียวคือจบ
โอ้เอาเอาเทื่อเดียวจบ
แม่น
ค่ะ
เฮ็ดทีเดียวเลย
อืม กินข้าวแล้วบ่ค่ะพ่อ
เพิ่นกำลังตำบักหุ่งให้กินอยู่นี่
<laughs> กินข้าวกับตำบักหุ่งค่ะ
เออบ่มีแนวกิน
ข้าวเช้าบ่
แม่น
ค่ะ แต่ว่าอันงวดนี้เอาอยู่หน้าหิ้งพระเลย
แม่น
ค่ะ ง่ายๆสองสองห้าสองศูนย์ค่ะ เอาหิ้งพระนี่คือรอบเดียวแล้ว
แม่นบ่มีการ
บ่มีว่าหลายรอบเนาะ
แม่น
ค่ะ
เอาทีเดียวแล้วเลย
มี โอ้ค่ะ เอฟ ซี ก็โทรหาพ่ออยู่เรื่อยๆอยู่ดอกเนาะช่วงนี้พ่อเพิ่นก็
บ่ทันได้เฮ็ดบอกเพิ่นว่ามื้อนี้ล่ะ
โอ้บ่คันได้ปล่อยให้ เอฟ ซี คือปล่อยให้ทางช่องก่อน
แม่น
โอ้ค่ะโชคดีค่ะพี่น้องบาดนี้เพิ่นก็ปล่อยให้ทางช่องก่อนเลยเนาะค่ะเนาะ
ปล่อยทั้งสองก่อนเดี๋ยวเพิ่นสิบ่ค่อยได้โทรนำเพิ่นสิเบิ่งเห็นว่าเพิ่นสิกดเห็นนะ
อ๋อค่ะค่ะงวดที่แล้วนี่พลาดเนาะพ่อเนาะงวดที่แล้วบ่เข้า
แม่นมันบ่เข้าติ
อืมมีแต่อุปสรรคบ่เห็นแม่เลาว่า
มันสิเข้าจังได๋ล่ะผู้ไปเฮ็ดเลขซื้อสี่พันพุ่น <laughs> คนทำไม่ให้ซื้อแต่คนทำเสือกไปซื้อสี่พันเนาะผู้ไปนำกัน
โอ้ติ
บ่ฮู้ฮอดแตะหมู่ทีหลัง
<laughs> เพิ่นไปจักคนคะนี่ไปเอากันจักคน
ไปไปกันสามคนแต่มันก็บ่ได้ซื้อกันดอกสองคนแต่ผู้หนึ่งเพิ่นไปซื้อติมันบ่ฮู้ก็นำบ่ฮู้มันว่า
โอ้ ผู้บ่รู้ไปซื้อ
ก็เลยบ่ได้เอาเพิ่นมาทำพิธีนำ
อืม คือคันไปไปสามคนจั่งซี้ ในสามคนน่ะบ่ให้ซื้อเลย
บ่บ่ซื้อบ่ได้บ่คนผู้ใดซื้อก็บ่ได้
มันผิด
คือบ่ให้ซื้อคันว่าสิซื้อก็ต้องมาแก้เคล็ดซื้อจังซี้นะ
โอ้ แก้แบบใดพ่อ
ก็มีการแก้เคล็ดซื้อตั่วเพิ่นไปเฮ็ดให้ผู้อื่นซื้อก็บ่ได้เราก็แก้เคล็ดเอา
อ
แต่ซื้อื
ม
ของรู้ทีหลังแล้วมันก็ธรรมดาบ่เป็นหยังวะ
โอ้ ค่ะ เพิ่นสิเข้าใจว่าแต่ อั่น พ่อชัยบ่ให้บ่ซื้อจั่งซี้นะ เพิ่นไปนำเพิ่นก็ซื้อหั้นแหล้วเนาะ
ก็บ่ได้ซื้อนำกันหมดนั่นแหละ
<laughs> ค่ะ งวดนี้ฟันธงเลย
แล้วเป็นธรรมดากินข้าวกันเด้อ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณพ่อชัยหลายๆค่ะ
ครับผมครับผม
กำลังสิกินข้าวเนาะพี่น้อง
กินข้าวครับ
ค่ะ ตัวเลขเพิ่นก็เออบาทนี้หน้าขี้เฮาสองหาก็ได้ดึงลอตเตอรี่ไว้อยู่เด้เนาะ
ค่ะ
ค่ะ เอา
นาคีทันได้ดึงซ้ำ
ดึงบ่มื้อนั้นได้เด้ตรงกันกับเลขปู่เด้
ค่ะ
เพิ่นบอกเฮาดึงลอตเตอรี่มื้อนั้น ได้ใบหนึ่งนี่ล่ะ
ใบหนึ่งล่ะค่ะ
ขายดีคือกันค่ะพี่น้องสองสองห้านี่สองห้าเนี่ยสองศูนย์นี่ตรงทะเบียนรถเบิกทรัพย์
แม่นค่ะ
พี่น้องว่าเลขศูนย์สิมาบ่งวดนี้ แต่ว่าเบิกทรัพย์ก็บ่มักศูนย์แต่ว่าดึงลอตเตอรี่ไว้อยู่ก็สิไปดึงไว้ตัวกลับเนาะสองศูนย์ศูนย์สอง
ค่ะ
พ่อชัยหมอผีเขมรค่ะ สองสองห้ากับสองศูนย์พี่น้อง พิจารณาไว้เป็นแนวทางค่ะ แคปหน้าจอไว้ รถไฟมา
อาจารย์เหลียง
โอ้ค่ะทีมงานมาพอดีมื้อนี้กะ หลังจากเข้าไลฟ์สดไปแล้วเนาะค่ะเมื่อกี้นี่กะไลฟ์สด ความฝันของเบิกทรัพย์ เป็นที่เรียบร้อยก็เลยได้แนวทาง จากพ่อชัยหมอผีเขมรเพิ่นกะโทรสายด่วนบ่ทันได้ลงให้ เอฟ ซี ได้ค่ะเพิ่นลงทางช่องก่อน ค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ไว้ กดติดตามทางช่องไว้เด้อค่ะ เพราะว่า เลขพ่อชัยเพิ่นสิลงให้ทางช่อง YouTube ก่อน ค่ะ ผู้ใดโทรไปเพิ่นก็บ่ทันบอกนะคะ เคสของเพิ่นคือห้ามซื้อ ผู้เอาเลขซื้อบ่ได้ค่ะพี่น้องค่ะ พิจารณาเป็นแนวทาง หน้าขี้มักตัวใด
ก็สองห้าก็ ก็มักอยู่ค่ะ สองห้า
ไปดึงลอตเตอรี่ไว้เนาะเฮาแต่ว่ามื้อนั้น
ค่ะ
คือขายดีคือกัน เขตอุดรขายดีคือกันเนาะนาคี
ค่ะ
มื้อนั้นได้กับอาจารย์แหล่ผู้ละใบนาคีบ่ได้เนาะมื้อนั้น
ค่ะ
เบิดก่อน ก็เลยบ่ได้ ค่ะแคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้อง พ่อชัยหมอผีเขมร มื้อนี้ก็ โทรสัมภาษณ์เอาเพิ่นอยู่ไกลเนาะค่ะ เพิ่นอยู่อุบลไปดูก็บ่ได้เนาะนาคีมันไกล
แม่นค่ะ
งวดหนึ่งก็อาจสิได้ไปเที่ยหนึ่งแต่เราไปรอบก่อนนี่คือเพิ่นบ่ทันได้เลข ก็เลยบ่ได้สัมภาษณ์เนาะค่ะ เพิ่งได้มื้อนี้ละเพิ่นก็โทรมาด่วนๆค่ะพ่อแม่พี่น้องทางบ้านก็แคปหน้าจอไว้นะคะ ค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เนาะค่ะพ่อชัยหมอผีเขมรนะคะ มาด่วนๆสองสองห้า สองศูนย์ค่ะ ชอบกระตามบ่มักกะพานค่ะ ทุกตัวเลขแนวทางมีความเสี่ยงค่ะ แคปหน้าจอไว้เนาะค่ะ เฮาหาซื้อบ่ได้เนาะอาจารย์แหล่นี่มื้อนั้นได้ผู้ละใบสองห้า
แม่น
โอ้ยถ้ามาตัวนี้เฮ็ดจั่งใด หาซื้อตัวกลับก็บ่ได้พี่น้องขายดีแฮงในอุดร ค่ะ ขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องค่ะ
ได้อยู่ใบหนึ่งสองห้าสอง
อืม